มารีวิวงาน Kamen Rider Exhibition จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ผมซื้อเป็นบัตรผู้ใหญ่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เข้ามาในงานเราจะได้พบกับชุด Kamen Rider วี หนึ่ง ตัวแรกเลย แล้วก็ถ้าเราหันไปอีกทางนึงเราจะเห็น Kamen Rider วี หนึ่ง วี สอง ชุดแรก เราจะได้เข้ามาโซนที่สองเราจะเจอกับชุด วี หนึ่ง รุ่นนี้นั่นเอง และเราจะได้เจอชุดของนักแสดง วี หนึ่ง และชุดนักแสดง วี สอง แล้วตัดมาอีกนิดนึงเราจะเจออาวุธของไรเดอร์แมนนั่นเอง แล้วเราก็จะเจอชุดเยาวชนไรเดอร์ของ วี หนึ่ง และชุดของเยาวชนไรเดอร์ของ วี สาม นั่นเอง แล้วก็เมื่อเราหันไปอีกอันหนึ่งเราก็จะเห็นชุดนักแสดงไรเดอร์แมนและ วี สาม นั่นเอง แล้วก็หันไปเราจะเจอชุดนักแสดงไรเดอร์ X แล้วเมื่อเราหันไปอีกทีเราเห็นกระบองไรเดอร์ X มันเป็นแผงวงจรอะไรสักอย่าง และก็มีกำไลอเมซอนที่เป็นกำไล แล้วก็มีกำไลอีกอันหนึ่งที่ติดอยู่ที่ชุดของนักแสดงอเมซอนนั่นเอง อันนี้คือของสตองเกอร์พลังงานอะไรสักอย่าง อืมจำได้ อันนี้คืออาวุธของ Kamen Rider C Cross และนี่ก็คือชุดของนักแสดงสตองเกอร์และเจอทังเกิล แล้วก็เจกจีในเรื่อง Sky Rider แล้วก็มือถุงมือของซูเปอร์วันนั่นเอง และหลังจากนั้นเราจะเจอ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม Rider Man X Amazon Stronger Charge Up Sky Rider Super One C Cross Black Shadow Moon Robo Rider Black อาร์ เอ็กซ์ ชิน แซด โอ แล้วก็ J ครั้งนี้มาดูหุ่นของยุคเฮเซกันบ้าง คุกะ จนถึง จี โอ นั่นเอง ในงานก็เป็นอย่างนี้
悲しみが眠るそっと手放せばいいよ。痛み教えてどんな
ยุคเรวะเราจะเจอเซโรวัน เจอเซเบอร์ แล้วก็เจอไวส์กับรีไวส์ แล้วเราก็เจอกีส
振り落とされた
และเราก็มาเจอมาสค์ไรเดอร์ล่าสุด มาสค์ไรเดอร์กระชาด แล้วนี่คือบรรยากาศในงาน Kamen Rider Exhibition นั่นเอง เป็นงานที่คุ้มค่ากับกับราคาเหลือเกิน และเราก็ได้พบกับ มาสค์ไรเดอร์บิล
明日の地球を投げ出せないから Be the light.
และเมื่อตอนบิลกลับ ผมได้ขอจับมือกับ มาสค์ไรเดอร์บิล
抱きしめ心に触れて。
ตอนที่ผมออกมาผมได้เจอมาสไรเดอร์กาบุ ได้จับมือมาสไรเดอร์กาบุด้วย อันนี้คือโซนถ่ายรูปที่ผมได้เข้าไปแต่ผมไม่ได้ถ่ายเข้ามานะ
คู่กะ
และนี่คือเข็มขัดเหล่าเฮเซไรเดอร์
โปรไฟล์
ตั้งแต่คูกะจนถึงกาบุนั่นเอง
ไอวิ โต ไอโอ
ถือว่าเขาเอาเข็มขัดมาสไรเดอร์มาเยอะมากๆ แทบอยากให้ทุกคนเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆ แบบอยากบอกว่าโคตรสุดอะ งานนี้สุดจัดประหลัดบอกเลย อยากบอกว่าอย่าพลาดนะ เขาจัดถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะ และนี่คือโซนขายของที่มีของเล่นจากซีรีส์กาบุ กชาด เอฟ เอฟ Figuarts แล้วก็ Figure Standard อยู่ในนั้น ถือว่าดีสุดๆไปเลย ก็ในงานก็มีของอีกหลายอย่าง ในงานก็จะมีรูปภาพให้เราถ่ายรูปเป็นภาพเหล่าคาเมนไรเดอร์ทั้งหมดนั่นเอง วันที่ผมไปคือวันที่สองพฤษภานั่นเอง แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายรีวิวของที่ได้ซื้อมาจากงาน Kamen Rider Exhibition ด้วย ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย